สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องสุ่มรูนพรีเมียมและก็แพ็กการ์ดตัวละคร อีโว นะครับจากการสะสมวัตถุดิบแมวน้ำเพชรนะครับเรามาดูกล่องสุ่มรูนพรีเมียมกันนะว่ามันมีโอกาสที่จะได้รูนอะไรบ้างนะครับมีรูนยกเลิกไกด์นะครับมีรูนยกเลิกบริจาคนะครับมีรูนยกเลิกยกเว้นค่าบันทางตำแหน่งที่ยืนนะรูนยกเลิก ท่องเที่ยวนะครับ รูนยกเลิกดักจับนะครับ รูนยกเลิกการดึงนะครับหรือการดูดนั่นเองนะ รูนยกเลิกการเรียก รูนยกเลิกการทาสีนะครับผมรูนยกเลิกวาร์ปเริ่ม turn นะ รูนยกเลิก การสาปเป็นหุ่นเลกา รูนยกเลิก ปืนหมัดนะหรือรูนการเตะนั่นเองนะครับ รูนยกเลิกสุ่มสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะ รูนยกเลิก การดูดหรือการเชิดนะครับผมและก็รูนยกเลิกการเปลี่ยนแปลงความเป็นเจ้าของรูนที่ผมอยากได้ก็นี่นะรูนป้องกันการดึงหรือการเชิดนะ รูนยกเลิกสุ่มสร้างแลนด์มาร์กก็ดีนะหรือจะรูน ยกเลิกวาร์ปเริ่ม turn ก็ได้ แล้วก็นี่รูนยกเลิกการดึงนะเดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะเปิดได้รูนอะไรนะเอาแล้วนะ อ๋อลืมบอกไปรับแล้วจะหายนะครับถ้าเรารับไปแล้วเนี่ย เราจะแลกตั๋วแปรรูปที่แม่นยำไม่ได้นะต้องสะสมใหม่นะครับ อ่ะมา เปิดนะนะรูนนะครับรูนขออ่ายกเลิกการดูกันเชิดได้ไหม ฮึบโอ้โห <laughs> โธ่รูนนี้ไม่ค่อยดีทุกคน มาต่อไปแพ็กการ์ดตัวละคร อีโว นะครับ ในแพ็คนี้นะมีโอกาสจะได้ อีโว คิมุน อีโว วินเทอร์ อีโว พริว อีโว ไกอา อีโว ฮารยอง อีโว จูนี่ อีโว อานูบิส อีโว สวินมิเมียน อีโว มูนไลจินี่ อีโว นาโอมิ อีโว เอลิเซ่ อีโว อาชา อีโว ยุนลัง อีโว ควีนสกาเลต อีโว ซาโฮ อีโว มิตตี้ อ่า อีโว สีกันดี ผมเนี่ยอยากได้ อ่า อีโว มิตตี้ อีโว ฮารยอง หรือไม่ก็ อีโว วินเทอร์ นะสามการ์ดนี้ที่ผมยังไม่มีนะ มา มาลุ้นกัน <laughs> ว่าผมจะได้ อ่า อีโว อะไร เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ อีโว วินเทอร์ ลูก อีโว สีกันดี ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วผมก็ได้ อีโว สีกันดีนี่แหละนะ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครเปิดก็ขอให้ได้ของดีกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย